อัปเดตข่าวการซื้อขายนักเตะแบบจัดเต็มกับเราที่นี่ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 พิเศษเฉพาะคนที่ดูอยู่ สมัครตอนนี้รับเพิ่ม 50 บาท รีบมาตามกันเลยที่ Line @us365 ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สาลิกาหวนล่าเอคิติเก้ช่วยอิซักกระซวกตาข่าย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าหวนกลับไปให้ความสนใจในการคว้าตัวอูโกเอคิติเก้กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังมองหาคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของอเล็กซานเดอร์อิซักในแนวรุก พวกเขาพลาดการเซ็นสัญญากับชูเอาเปโดรหลังจากนักเตะเลือกซบเชลซีทำให้ยังต้องตามหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมขุมกำลังในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ โดยสาลิกาจะกลับเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ตารางการแข่งขันของพวกเขาแน่นขนาดยิ่งขึ้นและจะคาดหวังให้อิซักลงสนามทุกนัดไม่ได้เลยต้องมองหาคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระเอ็ดดี้ฮาวมีปีกซ้ายอยู่ 2 คนแล้วนั่นคือแอนโทนีกอร์ดอนกับฮาวิบาร์นส์และเพิ่งเซ็นสัญญากับแอนโทนีอีแลงกามาเติมปีกขวาที่มีเจคอบเมอร์ฟี่อยู่คนเดียวก่อนหน้านี้ถึงอย่างนั้นพวกเขาไม่มีคนที่จะมาแย่งตำแหน่งหรือคอยทดแทนหลังเหลือเพียงแค่วิลเลียมโอซูล่าเป็นอีกตัวเลือกเดียวจากที่เขาล่ำวีซันหมดสัญญาและอำลาทีมไปแล้วนั่นทำให้นิวคาสเซิลกลับมาให้ความใจในตัวเอคิติเก้อีกครั้งและกำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการหาข้อตกลงกับอินซีแดงดำสาลิกาดงได้แจ้งกับตัวแทนของดาวเตะวัย 23 ปีให้ทราบแล้วว่าสนใจจะสัญญาไปร่วมทีมและหวังว่าการเจรจากับแฟรงก์เฟิร์ตจะสำเร็จเอคิติเก้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 86 ล้านปอนด์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็น่าจะต้องจ่ายเต็มๆก้อนเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีมทางนี้พวกเขาก็ต้องระมัดระวังกับดีลนี้เพราะเคยพลาดการเซ็นสัญญากับเอคิติเก้มาแล้ว 2 หนไม่ว่าจะเป็นหนแรกในเดือนมกราคมปี 2022 และในช่วงซัมเมอร์ปีเดียวกันตอนนั้นพวกเขาเกือบปิดดีลได้แล้วแต่สุดท้ายเอคิติเก้เลือกซบปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้เลยต้องย้ายซบแฟรงก์เฟิร์ตในปี 2024 สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำไป 22 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์จากการลงสนาม 48 เกมในทุกรายการและพาแฟรงก์เฟิร์ตคว้าตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ แมนยูมีลุ้นเซ็นจอห์นวิกเตอร์โบตาโฟโกพร้อมปล่อยโกแซมบ้า 6 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวจอห์นวิกเตอร์นายทวารชาวบราซิเลียนในวัย 29 ปี หลังโบตาโฟโกพร้อมขายตามค่าฉีกสัญญา 6 ล้านปอนด์ท่ามกลางปัญหาอังเดรโอนาน่าบาดเจ็บพลาดปรีซีซั่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเสริมตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างอึดอัดยืดยาดโดยถึงขณะนี้พวกเขาคว้าตัวมาเทอุส กุนญ่ากองหน้าทีมชาติบราซิลของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาร่วมสังกัดได้แค่รายเดียวเท่านั้นแถมประสบกับข่าวร้ายเมื่อโอนาน่าล้มเจ็บขณะซ้อมและน่าจะต้องร้างสนาม 6-8 สัปดาห์เนื่องจากปัญหาที่แฮมสตริง ด้วยเหตุที่ในด่านทีมชาติแคเมรูนจะพลาดการลงบู๊ในเกมปรีซีซั่นส่งผลให้คาดว่าผีแดงอาจคว้าผู้รักษาประตูคนใหม่แม้พวกเขาจะอยู่ในช่วงพยายามฉุดไบรอันเอมเบอร์โมศูนย์หน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาเสริมทัพให้ได้ก็ตามต่อจากกรณีดังกล่าวโกเผยว่าแมนยูมีสิทธิ์ได้ตัววิกเตอร์ในทวารแซมบ้าในวัย 29 ปีมาร่วมทีมเนื่องจากโบตาโฟโกพร้อมปล่อยเขาตามค่าฉีกสัญญา 6 ล้านปอนด์หรือราว 264 ล้านบาทแม้ผีแดงจะถูกลือกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสจอมเซฟทีมชาติอาร์เจนตินาของสโมสรแอสตันวิลล่าก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าโบตาโฟโกยินดีจะเปิดทางให้วิกเตอร์ย้ายไปเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากพวกเขามีแผนดึงตัวมาติอุสเมนเดสผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนวัย 26 ปีมาจากทีมแอตเลติโกมิเนโรโดยปัจจุบันเขาเฝ้าเสาให้กับทีมอเมริกามิเนโรภายใต้สัญญายืมตัว สื่อเลี่ยนโหม่วงมหาการเพิ่มโอกาสคว้าตัวลินเดเลิฟ มีรายงานข่าวมากขึ้นเรื่อยๆว่าฟิออเรนติน่าอาจจะยื่นข้อเสนอให้กับวิกตอร์ลินเดเลิฟอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยได้รับการสนับสนุนจากดาวิด เดเคอาอดีตเพื่อนร่วมทีมประกันหลังทีมชาติสวีเดนกำลังจะอายุครบ 31 ปีในสัปดาห์นี้และปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาย้ายมาจากเบนฟิก้าร่วมทีมปีศาจแดงด้วยราคา 35 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 และใช้เวลา 6 ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยได้เล่นร่วมกับ DKR ในช่วงเวลานั้นด้วยรายงานระบุว่าปัจจุบัน DKR กำลังช่วยผลักดันเบื้องหลังให้ฟิออเรนติน่าติดต่อกับลินเดเลิฟเพื่อเปิดโอกาสประสบการณ์ใหม่ในลีกอิตาลีโดยตัว DKR เคยกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งกับฟิออเรนติน่าหลังจากที่ต้องว่างงานอยู่เกือบปีนับตั้งแต่แยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอริเอเลเดโรสปอร์ตและสปอร์ตมีเดียเซตยืนยันตรงกันว่าฟิออเรนติน่าพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับลินเดเลิฟเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพในถิ่นสตาดิโอฟรังคี ไม่อยากเสียฟรีลิเวอร์พูลเร่งขายโกนาเต้ให้เรอัลมาดริดซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจขายอิบราฮิมาโกนาเต้ให้กับเรอัลมาดริดทันทีหากนักเตะไม่ต่อสัญญาโดยฟาบริซิโอ โรมาโนเผยหงแดงเสี่ยงเสียฟรีปีหน้าขณะที่แนวรับชาวฝรั่งเศสล็อกเป้าย้ายซบราชันชุดขาวลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะขายอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ปัจจุบันโกนาเต้กำลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับเรอัลมาดริดเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและเจ้าตัวยังคงตอบปฏิเสธกับสัญญาฉบับใหม่ที่ต้นสังกัดยื่นให้ทำให้ลิเวอร์พูลมีความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนปีหน้า ล่าสุดโรมาโน่เผยผ่าน Facebook โดยอ้างอิงจากกาเดนาเซสถานีวิทยุชื่อดังของสเปนว่าลิเวอร์พูลกำลังชั่งใจอย่างหนักที่จะขายโกนาเต้ให้กับเรอัลมาดริดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้เลยนอกจากนี้โรมาโน่เสริมว่าปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสในวัย 26 ปีมีเป้าหมายชัดเจนโดยต้องการย้ายไปร่วมก๊วนราชาชุดขาวเท่านั้นหากจะต้องเก็บข้าวของอำลาถิ่นแอนฟิลด์ มิลานสู้ไหมสิงห์บลูส์ตั้งค่าหัวแจ็คสัน100 ล้านปอนด์ นิโคลัส แจ็คสันอยู่ในรายชื่อ 6 กองหน้าเป้าหมายของเอซีมิลานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และทีมดังจากอิตาลีก็มั่นใจจะสามารถดึงตัวมาจากเชลซีหลังเจ้าตัวหลุดจากตำแหน่งตัวจริงการมาของสองแข้งใหม่อย่างเลียมดีแลบและชูเอาเปโดทำให้แจ็คสันถูกเปลี่ยนเป็นตัวสำรองแถมเจ้าตัวยังเริ่มรู้สึกว่ากำลังสูญเสียความไว้วางใจจากกุนซือมาเลสกาอีกด้วยผลงานของเขาเริ่มฝืดลงโดยยิงได้แค่ 4 ประตูนับตั้งแต่ต้นปีแถมยังโดนใบแดงถึง 2 ครั้งใน 5 เกมหลังสุดหนแรกเกิดขึ้นในเกมเจอกับนิวคาสเซิลและอีกครั้งในศึกสโมสรโลกกับฟลาเมงโกโดยกองหน้าวัย 24 ปีรายนี้ย้ายมาจากปิยาเรอัลด้วยราคา 32 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีที่แล้วแม้ว่าเชลซีจะยังไม่รีบขายและตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์แต่พวกเขาก็กำลังหากองหน้าคนใหม่ที่จะมายกระดับเกมรุกอยู่เหมือนกันตามการรายงานจากเดลี่เมลตลอด 2 ปีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แจ็คสันยิงไป 30 ประตูพร้อมกับโชว์ให้เห็นถึงความขยันและทัศนคติที่ดีแต่หลายครั้งก็ขาดความเฉียบคมที่จะเป็นตัวจบสกอร์ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกด้านมิลานเองต้องการเสริมแดนหน้าหลังจากที่แทมมี่อับราฮัมหมดสัญญายืมตัวแล้วกลับไปโรม่าก่อนจะโดนส่งต่อไปที่เบซิกตัสและปล่อยตัวลูก้าโยวิชรายงานระบุว่าตัวแทนของนักเตะได้ให้สัญญาณว่าแจ็คสันอาจจะสนใจย้ายทีมแต่ปัญหาหลักคือค่าตัวที่สูงลิ่วหากเชลซียืนกรานราคาที่ตั้งเอาไว้จริงๆนี่อาจกลายเป็นดีลที่เอื้อมไม่ถึงสำหรับเอซีมิลาน หากคอบอลชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม